ค่ะขนมงากรอบนะคะ สวัสดีค่ะ Lek Channel นะคะ วันนี้จะมาทำขนมงากรอบนะคะ ก่อนไปรับชมคลิปฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนรับชมคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวนำถั่วไปคั่วก่อนนะคะ จะคั่วสดๆเลยค่ะ จะได้หอมๆนะคะ แล้วก็ จะคั่ว งาขาวงาดำนะคะ เราจะคั่วถั่วลิสงก่อนนะคะ ถั่วเขาสุกได้ที่แล้ว เดี๋ยวจะพักให้เย็นแล้วก็นำเข้าไปร่อนออกนะคะ เราจะทำการคั่วงานะคะ จะทำผสมกันเลยนะคะ งาขาวงาดำคั่วพร้อมกันเลยค่ะ งาเขาเหลืองหอมได้ที่แล้วนะคะ ตักใส่ถ้วย พักไว้ก่อนค่ะ ค่ะ เมื่อเราคั่วถั่วแล้วก็งาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเคี่ยวน้ำตาลมะพร้าว กับน้ำผึ้งนะคะ ใช้น้ำเปล่า 150 ml ค่ะ น้ำตาลมะพร้าวลงไป 110 กรัมนะคะ น้ำตาลมะพร้าวละลายแล้วนะคะ เดี๋ยวจะใส่น้ำผึ้งเลยค่ะ น้ำผึ้ง 50 กรัมนะคะ เคี่ยวให้เขาเหนียวข้นนิดนึงนะคะ ค่อยใส่งากับถั่วค่ะ น้ำตาลเขาข้นได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวใส่งาลงไปนะคะ ตามด้วยถั่วนะคะ ตามด้วยถั่วลิสงนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดเตาเดี๋ยวเราไป ตักใส่ถาดกันนะคะ ใช้น้ำมันมะพร้าว ทาถาดบางๆนะคะ ใส่กระดาษลงไปค่ะ ตักใส่กระดาษเลยนะคะ พักเขาให้เย็นก่อนแล้วเราค่อยตัดนะคะ เดี๋ยวที่เหลือเราจะแบ่งตักใส่พิมพ์นะคะ แล้วก็ใช้มือกดกดเขาลงไปนิดนึงนะคะ เราก็จะทำพิมพ์เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวขอแกะพิมพ์ที่อยู่ในถาดออกก่อนนะคะ ในถาดทำเป็นรูปหัวใจนะคะ แล้วที่เหลือก็ แล้วแต่เรา กินเป็นชิ้นเล็กๆ จะตัดเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมก็ได้นะคะ นี่ทำเพื่อความสวยงามเฉยๆค่ะ <laughs> หอมมากเลยค่ะ ทำเป็นรูปหัวใจนะคะ ค่ะที่อยู่ในถาดเมื่อกี้ เราก็ตัดเป็นรูปหัวใจนะคะ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาแกะพิมพ์ ที่อยู่ในถาดขนม ที่เป็นรูปโดนัทนะคะ จะแกะพิมพ์นะคะ ไม่รู้แตกไหมต้องรอลุ้น <laughs> เป็นรูปโดนัทนะคะ สวยงาม เป็นรูปโดนัทสวยงามมากเลยค่ะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะเราทำใส่พิมพ์ ขนมที่เป็นรูปโดนัทนะคะแล้วก็ ทำเป็นรูปหัวใจค่ะ ก็เศษ ที่เหลือจากที่กดเป็นรูปหัวใจนะคะเราก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆทานได้เลยนะคะ เดี๋ยวขอชิมนะคะ หอมอร่อยมากเลยค่ะ หวานไม่มากหวานกำลังพอดีเลย อร่อยมากค่ะ อร่อยมากค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ